ไปดู Facebook คุยทุกเรื่องกับสนธินะคะ ช่วงสายวันนี้คุณสนธิลิ้มทองกุลและอาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์ค่ะ ทั้งสองท่านเดินทางไปที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เพื่อถามนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยแหละ หลังครบ 15 วันที่ไปยื่นหนังสือคราวก่อนจำได้ไหมคะ เรื่องขอให้เพิกถอน MOU 44 และ JC 2544 ก่อนที่นายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนี่คุณสนธิมาแล้ว พร้อมกับข้าราชการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงการต่างประเทศ กองทัพเรือ มหาดไทย สมช.เป็นต้น จะเชิญคณะขึ้นไปพูดคุยที่ห้องประชุมชั้น 3 วันนี้เชิญขึ้นนะ เชิญขึ้น คุณสนธิก็ไปแล้ว วันนี้ก็ ไปที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์2 คน
ผมมีเสียงตอนปราศรัยนะครับ
ค่ะ
เอาครับพี่
พอขึ้นไปที่ประชุมแล้วก็ลงมาปราศัยข้างหน้าเราไปฟังคุณสนธิกับคุณปานเทพค่ะ
เข้าไปรอครับ ขออนุญาตพูดก่อนครับ แล้วเดี๋ยวให้อาจารย์ปานเทพส่งท้าย เพราะว่าผมมี ธุระจำเป็นจะต้องไปหาหมอ สรุปง่ายๆวันนี้ เรามาไม่ยอมรับคำตอบของปลัดสำนักนายก ว่าตอบแบบง่ายๆเราขอให้เขา ให้คำตอบเราอีกครั้งหนึ่งอย่างละเอียด ถี่ถ้วน เดี๋ยวอาจารย์ปานเทพจะเล่าให้ฟัง นะฮะ เรื่องที่สอง พวกเราจุดยืนไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่นิด ครับ เราถามง่ายๆว่า ระหว่างมี MOU 2544 กับไม่มีอันไหนจะดีกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็แสดงความเห็นใจข้าราชการมากันหลายฝ่าย กระทรวงการต่างประเทศก็มาสภาความมั่นคงก็มาทหารเรือก็มา นักการเมืองก็มา ผมก็สรุปอย่างนี้ บอกว่าทางออกที่ดีที่สุด ไม่ใช่คุยกันภายในเอาผู้เชี่ยวชาญมานะ เพราะเอาผู้เชี่ยวชาญมาเนี่ยผมมีหม่อมหลวงอาจารย์วรรณวิภาและอาจารย์ปานเทพ ก็ปรากฏว่า ผมเพิ่งค้นพบ ว่าจากนี้อาจารย์ปานเทพจะมีปัญหาละ เพราะถ้าประชุมอะไรกับฝ่ายรัฐบาลฝ่ายตรงข้าม มันไม่เชิญอาจารย์ปานเทพแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ว อาจารย์ยิปมันของเราเนี่ยกำลังจะโดนโดดเดี่ยว อีกหน่อยมีการโต้เถียงอะไรกันในที่สาธารณะก็จะไม่เชิญอาจารย์ปานเทพ เพราะอาจารย์ปานเทพไม่เพียงตอบแต่จะตอบคำถามได้ทุกคำถาม ยังเพิ่มเติมให้อีกว่าข้อมูลที่คุณพูดมานั้นไม่ครบคุณขีดเส้นใต้ยังขาดอีกประโยคนึงทำไมไม่พูดออกมาด้วย นี่คือความร้ายกาจของ อาจารย์ปานเทพ เอาเป็นว่าท่านผู้ชมครับวันนี้ เราก็บรรลุวัตถุประสงค์ของเราพอสมควรเดี๋ยวให้อาจารย์ปานเทพพูดให้ฟัง ปีหน้าการเดินหน้าของเราต่อไป ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับชาติบ้านเมือง จะเดินหน้าต่อไปด้วยมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินโดยมีอาจารย์ปานเทพ อาจารย์ปานเทพเป็นประธานมูลนิธิ นะครับและเราจะมีที่ปรึกษาหลายท่าน คนหนึ่งซึ่งรับปากเราไปเรียบร้อยแล้วสองท่าน ท่านหนึ่งคือคุณหมอพรทิพย์ คนหนึ่งคืออาจารย์คมสัน ผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายปกครอง นะฮะ แล้วยังมีที่ปรึกษาอีกหลายคนเข้ามา ประเทศไทยไม่ใช่ MOU 2544 เท่านั้น ประเทศไทยคือการ เอาเท้าขยี้กฎหมายอย่างเช่นกรณีของชั้น 14 เช่นกรณีของ เขากระโดง และที่สำคัญที่สุดกำลังจะเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในปีหน้า ประเทศไทยจะล่มสลายได้ ก็เพราะปัญหาต่างด้าว และคนที่ชักศึกเข้าบ้าน เรื่องปัญหาต่างด้าวคือพรรคประชาชน
โอ้โห วันนี้ก็ฝาดทุกพรรคกันนะ
ทุกพรรคเลย
เพื่อไทยภูมิใจไทยประชาชน <laughs> ฝาดทุกพรรคเลยค่ะ
พรรคประชาชน
วันนี้ ดูเธอดูไมค์วงไมค์คุณสนธินะคะ ไมค์เต็มแน่นไปหมดเลยอ่ะ เขาบอกว่าเย็นนี้ที่ทำเนียบจะมีงานเลี้ยงแกเลยต้องแต่งชุดวงโยมา
อ๋
<laughs> ยังไม่มีคนแจ้งมา เอาเถอะ ทีนี้ประเด็นที่คุณสนธิในหนังสือที่คุณสนธิยื่นไปเนี่ยนะคะ15 วันที่แล้วเนี่ยประเด็นอยู่ตรงนี้ว่าเรายื่นไปแล้ว เราให้เอกสารต่างๆไปแล้ว เราถามเรื่อง mou44 JC 44 เราถามถึงเรื่อง JC JCT เราถามไปหมดแล้วครบ15 วันแล้ว ไม่มีใครแจ้งผลเราเลย เรามีหนังสืออ้างอิงถึงไม่มีใครแจ้งผลเรา เมื่อไม่มีใครแจ้งผลเราเลยเนี่ย และมันได้ปรากฏเป็นข้อเท็จจริงไปยังสาธารณชนและสื่อมวลชนแล้ว ว่าท่านได้รับรู้เอกสารต่างๆแล้วแสดงว่าท่านนิ่งเฉยไม่ปรากฏคำสัมภาษณ์หรือเสนอเรื่องต่อครม.หรือจัดให้ครม.พิจารณาเพื่อเสนอเรื่องต่อศาลรัฐ แล้วยังไม่ตอบรับใดๆว่าจะให้มีเวทีสาธารณะ เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมรับรู้ในการตัดสินใจในปัญหาสำคัญของประเทศตามคำร้องขอในหนังสือที่อ้างถึงหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยการแสดงของท่านเนี่ยคือรัฐบาลทั้งหมดเนี่ยสวนทางและขัดแย้งกับที่ตัวเองเคยให้สัมภาษณ์ว่าพร้อมจะคุย กับบ้านพระอาทิตย์และประชาชน การแสดงออกดังกล่าวของรัฐบาลทำให้ นายสนธิอาจารย์ปานเทพและเขาใช้คำว่ามวลหมู่ประชาชน ตอนนี้มาเป็นมวลแล้วนะมวลหมู่ประชาชน เห็นประจักษ์ชัดว่า รัฐบาลจงใจละเลยต่อหน้าที่ในการรักษาไว้ซึ่งเอกราชอธิปไตยบูรณภาพแห่งทะเลอาณาเขตเขตต่อเนื่องและเขตไหล่ทวีปที่ประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยในการสำรวจและแสวงหาทรัพยากรธรรมชาติในทะเลด้านอ่าวไทย ผลประโยชน์ของชาติและความมั่นคงแห่งรัฐในพื้นที่ทะเลอาณาเขตเขตต่อเนื่องรอบเกาะกูดรวมทั้งเขตไหล่ทวีปด้านอ่าวไทย เป็นการกระทำที่ละเลยต่อหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ หมวด 4 เจ้าหน้าที่รัฐมาตรา 51 52 53 57 ดังนั้นข้าพเจ้าคือนายสนธิลิ้มทองกุลและมวลหมู่ประชาชนจึงเห็นว่าพวกท่าน หากพวกท่านยังนิ่งเฉยต่อข้อเรียกร้องของพวกเรา อาจทำให้ประเทศไทยต้องสูญเสียเอกราชอธิปไตยบูรณภาพแห่งทะเลอาณาเขตเขตต่อเนื่องและเขตไหล่ทวีปซึ่งประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตย พวกเราจึงถือว่าท่านได้กระทำการเป็นการตระเตรียม ถือแล้วนะถือว่าเป็นการกระทำโดยการตระเตรียมหรือสนับสนุนการทำความผิดที่จะทำให้ราชอาณาจักรไทยหรือส่วนหนึ่งส่วนใดของราชอาณาจักรไทยต้องตกไปอยู่ในอธิปไตยของรัฐต่างประเทศรัฐบาลไทยเนี่ยตระเตรียมแล้วจะยกให้กับกัมพูชาละเราถือแล้วนะเพราะนิ่งเฉยนะ รวมถึงเราเห็นว่าครม.เนี่ยมีพฤติการบางประการที่ทำให้เห็นว่าได้ตระเตรียมคบคิดกับผู้นำของกัมพูชาด้วยประสงค์จะเป็นปรปักษ์ต่อรัฐทำให้รัฐเราเสียหาย อาจเป็นการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 119 120 128 และ 129 ซึ่งข้าพเจ้าและมวลหมู่ประชาชนได้ดำเนินการตามมาตรการทางกฎหมายตามที่เห็นสมควรเพื่อปกป้องอธิปไตยและสิทธิอธิปไตยของราชอาณาจักรไทยต่อไป อ้างกฎหมายข้อ 5 หมวด 5 เจ้าหน้าที่ของรัฐ มาตราที่ 1 มาตรา 51 52 53 57 และมาตราที่ 119 120 128 129 คือประเด็น keyword อยู่ที่คำว่า พวกคุณได้เห็นปัญหานี้แล้วนะ
อืม
เราส่งสื่ออย่างเป็นทางการแล้วเรามีอ้างอิง 1 2 3 4 5 แล้วไม่ตอบกลับอะไรเราเลย ขณะที่ไม่ตอบกลับแล้วยังมีท่าทีว่าจะยกให้กับคนอื่น
ตระเตรียม
ท่านตระเตรียมใช้ keyword คำว่าตระเตรียม2ครั้งคือทำความผิดสำเร็จแล้ว
อืม
ตระเตรียม อันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะ keyword นี้สำคัญมากบริษัทกฎหมายก็เห็นแล้วนะคะ กฎหมายอรุณอมรินทร์ค่ะอย่าทะเลาะกับบริษัทกฎหมายนี้นะคะ <laughs> คุณมีโทษอะไรคุณใส่มันเลย อันนี้ก็เป็นรายชื่อก็จะมีคนเซ็นรายชื่อกันเยอะมากคือตระเตรียมและแนบข้อกฎหมายเสร็จเลยคือเหมือนเช่น กองตระเตรียมที่จะ หยิบฉวยของสิ่งใดสิ่งของพี่
อืม
พี่บอกเอ๊ะกองเอาไปหรือเปล่า15 วันมาบอกพี่เงียบ
อืม
ตระเตรียมแล้ว
คือท่าทีของรัฐบาลหนึ่งเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 9 นะที่ไปยื่นรอบที่แล้วเนี่ย่
อืม ใช
นายกรัฐมนตรีก่อนหน้านั้นบอกว่าพร้อมคุยแต่พอเขาไปยื่นแล้วมีคำถาม1 2 3 4 5 6
อืม
ก็เงียบไม่หือไม่อือใดๆทั้งสิ้นเลยนะไม่หือไม่อือใดๆทั้งสิ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณสนธิก็เลยมาหนึ่งมาทวงเสร็จปุ๊บแล้วก็บอกเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นการตระเตรียมแล้วนะตระเตรียมอะไรเพื่อนำไปสู่การที่ยกบางส่วนของราชอาณาจักรให้กับ
อืม อธิบายไปเลยนะอาณาเขตเนี่ยเมื่อกี้3
ประเทศอื่น
จุดเลยอ่ะ
ทะเลอาณาเขตเขตต่อเนื่อง
จนถึงไหล่ทวีป
แล้วก็ไหลทวีปด้านอ่าวไทยเขตต่อเนื่องเกาะกูด
อา ณาเขตเขตต่อเนื่องและไหล่ทวีป ละเอียดมาก เรื่องเกาะกูดมีอะไรติดใจไหม
คือสรุปอีกนิดเดียวคุณสนธิเนี่ยบอกว่า หากนายกรัฐมนตรียังไม่สามารถตอบคำถามให้เป็นที่น่าพอใจนะ
จ้ะ
ต่อกลุ่มมวลชนได้หลังปีใหม่จะมีการยกระดับ กลุ่มมวลชนลงถนนทั้งที่สภาและกระทรวงการต่างประเทศ และขอฝากถึงนายกรัฐมนตรี ให้อ่านหนังสือเยอะๆ
เด็กๆไม่เรียนหนังสือ
เออ
โตขึ้นเลยโง่จัง ตามล่าหาแสงเหนือแบบสบายๆ ในประเทศรัสเซีย แนวหน้าออนไลน์ World Express ร่วมกับ Around the World ชวนไปเที่ยวชมแสงเหนือในเมืองมูร์มันเหนือสุดของประเทศรัสเซีย ออกเดินทางจากกรุงเทพสู่มอสโก โดยสายการบินแอโรฟลอตเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของมอสโก เมืองหลวงแห่งประเทศรัสเซีย เช่น พระราชวังเครมลิน จัตุรัสแดง วิหารเซนต์ซาเวีย โดมสีทองที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย พักผ่อนแบบสบายๆ ที่โรงแรมหรูระดับ 5 ดาว ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาคารโรงแรมที่สวยที่สุดในโลก Radisson Collection Moscow เดินทางสู่เมืองมูร์มันเพื่อตามล่าหาแสงเหนือ ที่เมืองนี้คุณจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆ ที่หมู่บ้านชนเผ่าซามิ และกิจกรรมฤดูหนาวสนุกสนานที่ Northern Light Park สนุกกับกิจกรรมนั่งเลื่อนลากโดยกวางเรนเดียร์ขี่ snowmobile ในลานหิมะ ถ่ายรูปกับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียฮัสกี้ เราจะพักกันที่เมืองมูร์มันถึง 3 คืน มีโอกาสได้เห็นแสงเหนืออย่างเต็มที่ ทริปนี้สนุกสนาน สะดวกสบาย ออกเดินทางวันที่ 6 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2568 อาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World ท่านละ 174,000 บาท สอบถามรายละเอียดได้ที่ 061-421-0110 และ 061-421-2680